นั่งเกอนั่งเกิดโอแม่ไม่เออนั่งเออนั่งเลอ ตอสะเธอโอแม่ไม่เออแล้วแต่ทุกวันเวลา พอตอนไหนก็ตอสะกันไม่บ่อยพอตอบ่อยๆก็ตอสะเลยนะ หากคิดเหมือนฉัน หากฉันชอบเธอโอแม่ไม่เออแล้วแต่ทุกวันเวลา พอตอนไหนก็ตอสะกันไม่บ่อยพอตอบ่อยๆก็ตอสะเลยนะ หากคิดเหมือนฉัน หากฉันชอบเธอโอแม่ไม่เออแล้วแต่ทุกวันเวลา ตอสะ อะตอสะ อะตอสะ พอตอนไหนก็ตอสะกันไม่บ่อยพอตอบ่อยๆก็ตอสะเลยนะ หากคิดเหมือนฉัน หากฉันชอบเธอโอ้แม่ไม่เออแล้วแต่ทุกวันเวลา พอตอนไหนก็ตอสะกันไม่บ่อยพอตอบ่อยๆก็ตอสะเลยนะ หากคิดเหมือนฉัน หากฉันชอบเธอโอ้แม่ไม่เออแล้วแต่ทุกวันเวลา ตาสะตึงตึงอะตาสะตึงตึงอะตาสะ ตึงตึง This side.